สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
วันนี้อิคคิวซังจะไปไหนเอ่ย
ไปร้านก็สวยครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปกิน เขาเรียกว่าบะหมี่
มามี
เกี๊ยวยูนานนะครับ เขาเรียกว่าว่าจะเป็นเจ้าดังของอำเภอเชียงดาวนะ วันนี้เรามีภารกิจไปที่อย่าปีนลูกอย่าปีน
ไปปีนมา
<laughs> เป็นมนุษย์ปีนจนได้ วันนี้เรามีภารกิจไปอ่าทำงานที่อะไรที่ไหนนะอิคคิวซังเชียงดาวใช่ไหม
เป็นลาว
เลยแวะผ่านจุดนี้เลยแวะอัปเดตอ่าอะไรนะ จุดกางเต็นท์สุยถังนะครับ ว่าเปิดให้บริการหรือยังอ่าป้ายที่ติดว่าให้บริการถึงวันที่เท่าไหร่ไม่มีแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่ายังมีอ่าป้ายติดเต็มหมดเลยนะ เดี๋ยวขอสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อน
ตรงนี้ครับ
ครับ ว่าเปิดหรือยัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม เจ้าหน้าที่อยู่ไหน
ไม่รู้นะไม่รู้ไหนอ่ะ
เจ้าหน้าที่อยู่ไหนเนาะอืม ทางเข้า เดี๋ยวขอหาเจ้าหน้าที่ก่อน โอ้ อยู่ข้างล่างนู่นลูก อยู่ข้างล่างนู่น เดี๋ยวเราลงไปถามกัน ไป ไป
เราลงไปข้างล่างนี้
ใช่ครับ นี่คือจุดลานกลางเต็นท์สุยถังนะครับเนี่ย ชมบรรยากาศรอบ
เราจะลงไปไม่ได้ไม่ได้ลื่นมากอ่ะ
ๆ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลงไปถามดู ไปถามพี่ๆเขาดู
อ๋อ
ตามมา
เราเลื่อนล่าอยู่ มันไม่เลื่อนอ่ะเหมือนไซเลอร์ดีอ่ะ
อืม เหมือนสไลเดอร์เลย เหมือนถนนใช่ไหม
เหมือนถนนดีอ่ะ
อ๋อนะฮะเปิดคลิปกันยาวๆเลยครับ
ลงน่ะ
เดี๋ยวเราลงไปถามว่าเขาเปิดหรือยังเนาะจุดกางเต็นท์จุดนี้
ปากเต็มบ้าง
ลานกางเต็นท์เปิดหรือยังครับ ลานกางเต็นท์เปิดหรือยัง เปิดเมื่อใดหมูครับ พอละโอเคคิว ลานกางเต็นท์ยังไม่เปิดนะ น่าจะเปิด มาโอเคไปเราขึ้นไปเถอะ เดี๋ยวเรามีภารกิจไป อ่า ร้านบะหมี่อยู่นะครับ ต้าหยงบะหมี่เกี๊ยวยูนาน
เราเราเรายังไม่ชิมเลย
ใช่ครับ ยังไม่ชินเลยยังแบบเปิดต้นเนาะ
อ่ะยัง
เปิดไปได้หมูครับ
อ๋อมันเปิดที่ไพ่ม่อนสนนะครับเปิด
เปิดก้ามอนสนที่เดียวเนาะ แล้วอันนี้เปิดไม่ได้เมื่อไหร่
ยังหมูเหมือนกัน
มันมีกำหนดต้นเนาะ โอเค ขอบคุณครับ ไป <laughs> บายคิวซังวันนี้นี่บรรยากาศที่นี่ถ้าเปิดนะบรรยากาศจุดนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่มันมีจุดอ่าสำหรับจอดกลางจอดรถนอนได้ด้วยนะครับโซนด้านโน้นอ่ะมีมุมให้จอด
ก็
แล้วก็
ล่างไหม
อ่านอน
เลยไป
อ่าบนรถได้ด้วยแล้วก็โซนด้านนี้จะเป็นโซนกลางเต็นท์นะท่านผู้ชม
ไปไปไปขึ้นไป
ไปไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งข้อมูลให้ท่านผู้ชมก่อนว่าลานกลางเต็นท์ซุยถังจุดนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับยังปิดอยู่เนาะ อ่าคิดว่าน่าจะเปิดให้บริการนู่นเลยครับช่วงเดือนตุลานู่นเลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้กับจุดม่อนสนมันใกล้กันเปิดเฉพาะจุดเดียวคือจุดม่อนสนดังนั้น จุดนี้ก็เลยยังไม่เปิดให้บริการนะครับนะถือว่าเป็นการอัปเดตไปในตัวโอเคภารกิจของเราคือบะหมี่ต้าหยง ที่บ้านอรุโณทัยไป เราไปที่ไหนกันดีกว่าครับไปที่ไป
แต่เราถอยหลัง
เดินถอยหลังเหรอ
เราดูข้างหน้า
ไปชวนท่านผู้ชมไปเลย ไปกันครับ
โอ้เขาขนาดไม่รู้
โอเคครับระหว่างทางก่อนที่เราจะไป บ้านอรุโณทัยเนาะเราก็ขออนุญาตแวะร้านนี้ก่อนเลยนะฮะทางผ่านใครมาก็
ค่ะ
มาที่นี่รับรองว่า
เราปวดขาจังเลย เจ็บจัง
เราจะได้บรรยากาศร้านกาแฟซิกๆแบบนี้
แต่ว่า เนี่ยเจ็บที่ตรงนี้ว่ะ
เออทำไมมันเจ็บล่ะ
ไม่รู้แต่มันมันปวดตรงนี้มา
โอ้ยมันปวดตรงนี้มากเลยเหรอโอ้ ไม่เป็นไรเนาะอ่ะไหนๆเราก็มาแล้วขอแวะหน่อยนะครับนี่ที่นี่ยังเปิดเป็นห้องพักแบบโฮมสเตย์ให้เราพักได้ด้วยนะครับนี่ไม่ต้องครับใส่ขึ้นไปเลยครับ ใส่ขึ้นไปเลยครับ
แม่เขาถอย
อ๋อนี่เขาถอดไว้เฉยๆครับไปเดินขึ้นไปเลย ไปตามมิคิวไปครับ ใครอยากจะมาพักที่นี่ก็สามารถมาพักได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรดิผมจะเอาเอาแปะไว้ด้านล่างให้ทุกท่านได้โทรติดต่อสอบถามได้นะครับนี่
ผมขึ้นไหลเราดีๆเลย
บรรยากาศก็ประมาณนี้ เหมือนขึ้นไหลเราเลยเหมือนบันไดเราไม่ใช่ขึ้นไหล <laughs> ลูกต้องพูดภาษาไทยสิลูก
ขึ้นไหล
<laughs> อ่าขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะไปไอคิวไปฝั่งนู้นกัน นี่วันนี้เราสมาชิกเรามากันประมาณนี้เลยท่านผู้ชม โอ้ นี่สุดยอด บรรยากาศดีมากเลย นะขออนุญาตสั่งกาแฟแป๊บนึงนะครับครับ อ่าโอเคครับได้แล้วเครื่องดื่มของเราวันนี้สั่งเป็นชาเขียวเย็น เข้มข้นกับชาไทยเข้มข้นโอ้โหน่ากินมากท่านผู้ชมนี่มาแล้วอย่าลืมแวะสั่งได้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมาขอชิมกาแฟนะรอบนี้ไม่ทานกาแฟครับเพราะว่า ไม่ถนัดกาแฟ <laughs> จริงๆครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเทส
อยากให้อยากให้ชิมกาแฟกาแฟสวนเราเองค่ะ
อ๋อ
ใช่
เห็นว่าได้ข่าวว่าเอาไป อ่า
อ๋อไปตั้งบูธที่เมืองทองธานีกับศูนย์พวกพวกศูนย์ประชุม
โอ้โห
เจ็ดร้อยปีแล้วก็พวกเซ็นทรัลเฟสอะค่ะ
โอ้โหนี่กาแฟเจ้าดังเลยนะครับใครสนใจนั้นต้องมาแวะลองชิมลองทานดูนะ
เราไปในในนามกลุ่มของพวกเอ่อ คนพิการอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มีรัฐวิสาหกิจเอ่อสนับสนุน
โอ้โห
กาแฟดอยลาง
โอ้ดีมากเลยท่านผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวส่งมอบให้เจ้าของก่อนอ้าวได้แล้วครับ
แต่ที่เหลือลูก
เอาเลย
นี่ครับผู้ชม
ดีครับท่านผู้ชมชิมชาเขียวไหมหรอ
ชิมอ่ะ
อ่าโอเคโอเคมานะ test test อี คิว บอกว่า
มาชิมสิครับ
อี ได้ครับได้ได้ อี คิว บอกว่าเอามาชิมสิครับอ้าวชิม
อร่อยไหมครับ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเอาอีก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  ติดใจแล้วครับอือหือ
ไหนแล้วขอเอานี่มาตรงนี้
อ๋อวางไว้ตรงนี้ได้ครับอ่ะ เป็นไงล่ะ
อีเขียว หา
<laughs> เป็นไงบ้างอร่อยใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวเรา วันนี้เรามาปิดคลิปกันที่ร้านกาแฟแล้วกันเนาะส่วนร้านอ่า บะหมี่เกี๊ยวต้าหยงเดี๋ยวเราค่อยอีกคลิปหนึ่งแล้วกันถ้าว่าวันนี้ผมจะขออนุญาตรีวิวที่พักที่นี่ให้ท่านผู้ชม ได้ชมไปในตัวได้เลยแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปรอชมอ่าห้องพักที่ตอนนี้อยากบอกว่าน่ามาพักมากๆเพราะว่าบรรยากาศโคตรดีเลยท่านผู้ชมดู บรรยากาศดีมากๆเลยครับสุดยอด นี่ สบายอารมณ์ใช่ไหมครับ <laughs> โอเค อี คิว ก็เลยจะขออนุญาตท่านผู้ชมนะฮะมา อี คิว มาทางนี้ลูก
อะไรลูกวัวเหรอเนี่ย
เอาลูกแก้วครับมาทางนี้ลูก
ป้า
นี่
ป้าขอปูนี้แป๊บห้องนี้เดี๋ยวรีวิวสองห้องก่อนลูก
ได้ครับ นี่เรามาห้องห้องห้องใหญ่ก่อนมา อี คิว เรามาดูห้องใหญ่กัน
ห้องใหญ่ นี่ไงห้องให่ญ่
นี โอ
ห้องใหญ่
้ใหญ่ไหม อี คิวซัง
ใหญ่มากห้องน้ำมันมี
ห้องน้ำก็มีห้องน้ำสวยไหมดูห้องดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำซิสวยไหม
มันคือ
โอ้โห สุดยอดนี่ครับห้องน้ำสะดวกสบายที่แน่ๆนะ นี่เปิดไฟครับ เปิดไฟครับผม
เอาตรงไหนมันปัดอ่ะ
อันนี้เป็นพัดลมพัดลม
พัดลมไหน
นี่ อันนี้คือภายในห้องน้ำนี่ ดู
ล่างเลย
ที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นนี่เรารีวิวแบบซิกๆด้านในห้องพักแบบนี้เลยครับนี่ ไป ดูเตียง ดูเตียงครับดูเตียงเอา ไป ไป อี คิว ซัง มาต่อด้วยห้องพักนี่ห้องนี้สามารถนอนได้ สองถึงสาม ท่านอยู่นะครับเพราะว่าสามารถเสริมที่นอนได้นะ
ฮะ
เป็นไง โอ้ห้ามขึ้นครับ ห้ามขึ้นครับ นั่ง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 อ่ะนั่งได้นั่งได้นั่งรีวิวได้ <laughs> ถึงขั้นถึงขั้นทำอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอด
ตัดพัดลมเหรอเนี่ยคืออะไร
โอ้โหพัดลมครับ <laughs> ไม่ต้องเดิน
จำไม่ได้
มาแล้วเราไปห้องนู้นต่ออ่ะห้องนี้ก็จะอยู่
ไป
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะถามอ่า ให้อีกทีนึงครับว่าราคาเท่าไหร่นะอ่ะ ต่อด้วยห้องนี้ อี คิว ซัง
ทำความสะอาดลูก
มาด้านนี้ลูก
ต้องซักทุกอย่าง
นี่แต่ว่าห้องนี้อ่า
ดูทีบีนี่
มีมีพร้อมทุกอย่างแต่ว่าห้องนี้ต้องไปใช้ห้องน้ำรวมที่อยู่ด้านล่างนะครับห้องน้ำที่มีอยู่ในห้องจะมีอยู่แค่ อ่า อยู่แค่ห้องเดียวคือห้องใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องพักอย่างเดียวนะครับ สามารถลงไปใช้ห้องน้ำด้านล่างได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าห้องน้ำข้างล่างจะเป็นยังไงนะครับ นี่บรรยากาศนี่สุดยอดไหม
ใครต้องมาเลยอ่ะ
หน้าต่าง ประมาณนี้ดู
ใครต้องมาครับ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากท่านผู้ชมดู มองผ่านกระจกไปแบบนี้
มาตาม
โอ้ <laughs> อย่าทำอย่างนั้นสิลูก
มีหนังมาทุกคนเลยอ่ะ
อ่ะ เป็นไง วันนี้จะนอนนี่ไหม วันนี้จะนอนนี่ไหม ไม่นอนใช่ไหม <laughs> นี่ห้องพักก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งห้อง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับ
โอเค
อ่ะ โอเคครับ ปิดท้ายด้วยห้องเล็กๆหลังนี้นะครับ ดู อี คิว ชอบมากเลยครับ มีพร้อมทุกอย่างทีวีนะฮะ ยกเว้นแอร์ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาได้นะครับท่านผู้ชมนะ อี คิว จอมสำรวจครับ ทุกอย่างจะต้อง
ถ้าเปิดลงไปแหละ
<laughs> สำรวจทุกอย่างเลย มันต้องดูดอากาศออกโลก นี่บรรยากาศภายในห้องก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะ สอบถามราคาให้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะมาต้องทำยังไงติดต่อยังไงนะครับ ต้องไปหานี่ที่พี่ติ๊กได้เลย นี่สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างช่วงนี้
เอ่อช่วงนี้ก็ไฟดับบ่อย
ไฟดับบ่อย แต่ก็ได้บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศยังยังโอเคอยู่ค่ะอากาศยังดีอยู่
<laughs> อ๋อ ครับผม
ก็ยังหนาวช่วงนี้ช่วงเริ่มเข้า low season ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อราคาก็จะ up ลงมานิดหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เหลือหนึ่งพันค่ะพร้อมอาหารเช้าเหมือนเดิม
ทุก ทุก ทุกห้องเลย หรือว่า
ทุกห้องค่ะ
อ๋อ ห้องก็จะนอนได้สองท่าน
ใช่ค่ะ
จะมีห้อง
ก็เสริมได้ค่ะเสริมได้
เสริมได้จะมีห้องใหญ่ด้วยเนาะ
ค่ะ
ทั้งหมดมีอยู่
เอ่อสี่ห้องค่ะ
สี่ห้อง อีกห้องนึงอยู่ด้านล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านล่างเดี๋ยว
ด้านล่าง
จะไปรีวิวให้ดู แต่ที่ตอนนี้
เอ่อช่วงนี้
ก็ อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาท
ใช่ค่ะ
ทุกห้องเลยนะครับ ถ้าเสริมนะครับ ถ้าเสริม
เอ่อเสริมก็ช่วงนี้ก็จะไม่คิด
อืม
พิเศษให้
ดีเนาะ ช่วงนี้ไม่คิด เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงนักเที่ยวน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ เอาเอาใจลูกค้าใช่ค่ะ
เอาใจลูกค้า
<laughs> เอาใจลูกค้า
<laughs> มาที่นี่นอกจากว่าจะนอนห้องพักได้ด้วย
เออ
ก็ยังมีกาแฟให้ทานด้วยเนาะพร้อมทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ช่วงนี้อะโวคาโดปั่นยังค่ะเดี๋ยวรออีกสักพักอีกสักสักสามเดือน
อืม โอ้ย
เดี๋ยวจะได้ทานอะโวคาโดปั่น
ผม ปีที่ผ่านมาผมว่าจะมาแวะทานยังไม่ได้ทานสักทีฮะ
เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ก่อน
ได้ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวเราจะแวะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากเบอร์โทรด้วย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง่
เอ อถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเพจโคซี่ผาแดงนะคะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อได้ที่ศูนย์หกหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
สองหกเก้าหกเก้าสามหกนะคะ
ครับผม
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้ ได้เลยครับ
จะดูแลอย่างดี
<laughs> ใครสนใจนะ อยากจะมาลองพักที่พักไม่ห่างจากดอยอ่างขางเนาะ
ค่ะ
แค่ ยี่สิบกว่ากิโล
ยี่สิบกิโลค่ะ
ก็ถึงอ่างขางแล้วเนาะไม่ไกล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยว
ช่วงนี้บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะคะ อากาศก็สบายสบายค่ะ
โอ้
ไม่ร้อนเหมือนในตัวเมือง
ครับผมถ้าช่วงช่วงหน้าฝนผมว่าแถวนี้น่าจะบรรยากาศดีกว่าเนาะเพราะว่าจะได้หมอกสายหมอกอยู่ในหมู่บ้านเลย
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีทะเลหมอกผ่าน
อืม
หน้าร้านเลยค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
ต้องมาต้องมา
ได้ค่ะเชิญนะคะ
ใครอยากจะมาพัก
สนใจมาได้ได้เลยนะคะเอ่อดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ไม่อยาก ครับผมขอบคุณมากครับพี่ติ๊กครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับผมก็จะแปะดูหน้าลิงก์ให้แล้วก็จะแปะเอ่อตรงหน้าเพจให้ด้วยนะครับมีสองที่ให้เข้าไปชมนะทั้งในช่องเช้านี้ที่อ่างขางแล้วก็
สวัสดีค่ะ
YouTube นะครับ Channel แล้วก็ทางเพจเช้านี้ที่อ่างขางนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปชมห้อง เอ่อ ห้องด้านล่างนี่พร้อมไหมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ห้องด้านล่าง
อ๋อด้านล่างมัน
อ๋อห้องด้านล่างยังไม่พร้อมเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกใหม่อีกรอบนึงแล้วกัน
ว่า พี่ต้องทำความสะอาดแล้วมีลูกค้ามาเรายังไม่ได้ปู
อ๋อ <laughs> โอเคครับโอเคได้
แต่ห้องนี้ห้องนี้สวยถ้าเข้าไปในเพจมาดูเห็นเลย
อ๋อถ้าอยากจะเห็นห้องที่อยู่ด้านล่างอีกห้องเนี่ยเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือบรรยากาศ
ใช่ค่ะเข้าไปในเพจ
ร้าน Cozy Coffee นะครับ and Homestay นอกจากจะมีกาแฟให้เราได้ทาน แบบอร่อยๆแล้วเรายังสามารถที่จะมาพักห้องพักที่อยู่ที่นี่ได้ด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้ราคาก็จะอยู่แค่ คืนละ หนึ่งพัน บาทพร้อมอาหารเช้าให้ด้วยนะครับนี่ จะมีอยู่แค่ห้องนี้นะครับที่ไม่มีห้องน้ำต้องใช้ห้องน้ำด้านล่างแต่ถ้ามาเป็นหมู่คณะใช้ด้วยกันได้นะท่านผู้ชม นอนได้ สองถึงสาม ท่านนะสามารถเสริมได้เสริมไม่คิดค่าเสริมด้วยนะท่านผู้ชมดูห้องนี้โอ้โหมีระเบียงอยู่หลังบ้านสุดยอดไหมนะครับผมชอบห้องนี้มากเลยมันใหญ่มากเนี่ย ชอบห้องนี้อ่ะท่านผู้ชม ดู มันน่านอนมากเลยครับ บรรยากาศมัน feel มัน เหมือนไปพักโรงแรมหรูๆเลยนะ สุดยอดนะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศด้านนอกกันนิดนึงแล้วก็ปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ นี่ อี คิว ไปไหนละ เรายังไม่ได้ปิดคลิปเลย อี คิว โน่น อี คิว อยู่ข้างล่างงั้นเดี๋ยวเราลงไปปิดคลิปด้านล่างกันแล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนนะ อี คิว ซังเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ อย่าลืม
เราจะไปรีวิวก็สั่งเลย
ครับผมอย่าลืมอะไรเอ่ย
เรากดไลค์กดแชร์กดแชร์เลยครับ
ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คิวออกมาเก็บบรรยากาศด้านข้างแล้วก็หมู่บ้านแรกๆนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกทีแล้วกันนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับนี่คือบรรยากาศร้าน Cozy and Coffee บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจ๊ติ๊กหน่อยแล้วมาใหม่นะครับติ๊กครับ ครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไป บุกร้านกาแฟเอ้ยไม่ใช่ร้านบะหมี่เกี๊ยวต้าหยงนะซึ่งดังของอรุณไทยที่นั่นรสชาติจะเป็นยังไงบรรยากาศร้านจะดีแค่ไหนเราไปติดตามรับชมได้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่คิว
ครับ
บ๊ายบาย